สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอ่อมน้องงัวสู่กินครับผม นี่จะเป็น น่าจะเป็นน้องงัว ซื้อมาจากตลาดนะครับ เป็นน้องงัว น่าจะเป็นงัวนม บ่แม่นงัวบ้านเฮานะครับ มันต่างกัน เป็นงัวตลาด งัวในเมือง เฮ็ดสู่กินแซ่บๆ ต้มเปื่อยๆ ครับ ต้มไว้จักชั่วโมง ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ให้มันสุก สุกแล้วขึ้นมาหั่น เมนูนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดครับ นานๆ ที ส่วนมากจะเป็นอ่อมเนื้อเสียมากกว่า นี่แหละครับ พอมันสุกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นพอคำ บางคนก็จะมักต้มลวกจิ้มครับ นี่แหละครับ พอเป็นตอนงามๆ พอคำ ได้ที่แล้ว คั่วพริกที่ตำไว้นะครับ คั่วเครื่อง แล้วก็เอาน่องงัวไปคั่วใส่กัน ให้เนื้อมันเข้ากับเครื่องก่อน พริก กระเทียม ตะไคร้ โขลกใส่กันแล้วก็เอาน่องงัวที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ เอามาคั่วใส่กันครับ ให้มันหอม หอมเครื่องก่อน จังหวะนี้ก็คั่วไปเรื่อยๆ ครับ ให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อก่อน เนี่ยครับ พอมันเดือดจักหน่อยก็คนอีกหน่อย ขั้นตอนนี้เราสิปรุงเครื่องก่อนครับ ก่อนใส่น้ำ เครื่องก็บ่หลายครับ คือเก่า น้ำปลา ผงชูรส ปลาแดก ผงนัวหน่อย ก็ปรุงตามใจชอบนะครับ ปรุงจนกว่าสิแซ่บนะครับ นัวบ่นัวอยู่ที่ปลาแดกนี่ครับผม นี่น้ำปลานะครับ บ่แม่นดีเด้อ น้ำปลา บ่เฮ็ดขมครับมื้อนี้ นี่นะครับ ของแซ่บ ปลาแดก ปลาแดกขวดนะครับ ปลาแดกขวดอันไหนก็ได้ ยี่ห้อใดก็ได้ หรือเป็นปลาแดกกระปุกเฮาก็ได้ครับ ปลาแดกตอนเฮา คนให้เข้ากัน ให้เครื่องเข้ากับเนื้อ กับผักมะเขือครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ไผมักซดน้ำหลายก็ใส่หลาย ไผบ่มักซดน้ำก็เอาข้นๆ ก็ได้ครับ ตามใจชอบ ส่วนผมมักซดน้ำ ใส่หลายจักหน่อย พอเดือดก็เติมเกลือหน่อยหนึ่งครับ ซิมเบิ่งก่อนนะครับเด้อ บางทีปลาแดกบางขวดก็เค็มนะครับ เพิ่มความนัวไปอีก ผักบ่มีหยังหลายครับ ผักก็สิมีบักเขือ ผักชีลาว ใบชะพลู ต้นหอมนะครับ หรือผู้ใดมักใส่ผักต่างๆ หลายๆ ก็ใส่ได้ครับผม บ่ว่ากัน นี่แหละครับ ผักที่ว่าไป ผักชี ผักชีลาว ใบเลือดแหละครับผม ใบชะพลู ต้นหอมใส่เข้าไปครับ เราปรุงได้ที่แล้วเราใส่ผักสุดท้าย ท้ายเติมเลือดเข้าไปครับ ให้น้ำมันข้น จะเป็นอ่อมเต็มรูปแบบ แล้วก็ซิมเบิ่งครับ ซิมให้ได้รสชาติตามใจชอบ หรือผู้ใดมีสูตรใหม่ๆ จั่งใดก็บอกได้เลยครับผม แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ สูตรเฮ็ดคือกันครับ บางคนเฮ็ดแบบหนึ่ง จังหวัดหนึ่งเฮ็ดแบบหนึ่งครับ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า อาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม อ่อมน่องงัวครับ หอมๆ เต็มหม้อครับ มาเลยครับผม เรียบร้อยแล้วก็เอาถ้วยมาตักเอาเลยครับ อ่อมน่องงัวแซ่บๆ ครับผม